สวัสดีครับ เดี๋ยวหลายๆคนจะงงนะครับว่ามีทั้งคลิปที่เป็นความรู้ มีทั้งคลิปที่สอนเจ้าของนะครับ เดี๋ยวอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงนี้นะครับจ๋า อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวถ้า สมมุตินะครับถ้าคลิปไหนนะครับเป็นคลิปที่ผมสอนให้เจ้าของนะครับ ปรับสุนัขนะครับ ผมจะถ่ายแนวตั้งนะครับ ถ้าคลิปไหนเป็นเกร็ดความรู้นะครับ หรือ 5 ข้อหรือเทคนิคอะไรก็ตามหรือเป็นตัวผมเองนะครับ ผมจะถ่ายแนวนอนนะครับ เพราะฉะนั้นทุกท่านใน YouTube นะครับ ก็เลือกดูก็ได้หรือทางที่ดีครับ ดูควบคู่กันไปเลยครับ ทั้งวิดีโอแนวตั้งสอนให้เจ้าของนะครับ ปรับสุนัขของตัวเองครับ ความสำคัญก็คือถ้าคุณจะได้ดูนะครับ คุณจะได้ดูว่าไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามครับ ที่ฝึกหมาไม่เป็นนะครับ แต่มี guideline ที่ถูกต้อง มีจังหวะที่ถูกต้องครับน้องหมาสามารถปรับตัวและยอมรับเจ้าของได้ครับ จริงๆผมก็อยากให้ดูนะไอคลิปแนวตั้งเนี่ยมันแค่ guideline เจ้าของครับให้เข้าใจจังหวะหรือโจทย์ของหมาตัวเองในตัวนั้นๆครับภายในชั่วโมงหนึ่งครับเจ้าของสามารถมี skill มีความสามารถในการ control หมาให้มีสติมีสมาธิมากขึ้นอยู่แล้ว อันนี้คือประโยชน์ของคลิปแนวตั้งนะครับ ส่วนคลิปแนวนอนแบบนี้จะเป็นคลิปที่ผม guideline บอกนะครับ ถ้ายังไงก็ลองพิจารณาดูแล้วกันว่าชอบแบบไหน แต่ถ้าให้ดีนะครับ ดูคู่ไปเลยครับ ประโยชน์ทั้งนั้นครับผม คลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับ อยากอธิบายว่าทำไมมีเดี๋ยวนี้มีคลิปแนวตั้งแล้วแนวนอนนะครับ บ๊ายบายครับ